Heal Jai Podcast. Heal the world by the voice. Presented by Sakolraj Let's Go No Bully.
ปัญหาของการบูลลี่กันในของนักเรียนในปัจจุบันยังมีอยู่มากในประเทศไทย และตอนนี้ยังติดถึงอันดับสองของโลก ปัญหาการบูลลี่หลายคนอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยปล่อยผ่านไปได้ แต่สำหรับใครบางคนที่ถูกกระทำนั้นมีบาดแผลลึกไปถึงจิตใจ ซึ่งไม่ควรปล่อยผ่าน และเรามาทำความรู้จักกับการบูลลี่กันค่ะ การบูลลี่ในปัจจุบันส่วนใหญ่แบ่งออกได้เป็นสี่ประเภท ได้แก่ หนึ่ง การบูลลี่ทางวาจา คือการบูลลี่โดยใช้คำพูดทำร้ายจิตใจคนอื่น สอง การบูลลี่ทางร่างกาย คือการทำร้ายคนอื่นให้ได้รับความบาดเจ็บ ยกตัวอย่างเช่นการสกัดขาเป็นต้นค่ะ สาม การบูลลี่ทางสังคม คือการผลักดันให้ออกจากกลุ่มเพื่อน รวมกระทั่งการเมินเฉยต่างๆค่ะ และ สี่ การบูลลี่ทางไซเบอร์ คือการกระทำคำพูดต่างๆบนสื่อออนไลน์ ที่ทำให้อีกฝ่ายได้รับความอับอาย หรือว่าการเสื่อมเสียชื่อเสียงค่ะ และในวันนี้นะคะ พบกับคุณครูอรณิชาสอนราษฎร์คุณครูแบมค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะครูแบมนะคะ อย่างที่นักเรียนได้กล่าวมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการบูลลี่ทางร่างกาย การบูลลี่ทางคำพูด การบูลลี่ทางสังคม แล้วก็การบูลลี่ทางไซเบอร์ ไม่ว่าจะเป็นการบูลลี่ทั้งสี่อย่างนี้ค่ะ มันเป็นการที่ทำร้ายจิตใจของคนที่เราพูดไปใช่ไหมคะอ่ะสำหรับครูวันนี้คุณครูจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ ก็คือเราย้อนวันๆกันไปเนาะ
ได้เลยค่ะ
ก็คือประมาณช่วงเวลาประมาณครูอายุประมาณ สิบสี่ สิบห้า ซึ่งช่วงนั้นเนี่ยครูก็มีเพื่อนที่เป็น แอล จี บี ที คิว เป็นเพื่อนที่เขาเป็นเรียกว่าเด็กพิเศษอะค่ะ คือตอนนั้นคือเป็นการแบบว่าครูเห็นก็จะมีการส่วนมากจะเป็นวาจามากกว่า คือการพูดด้อยค่าผู้คนเหล่านั้น
อืม
ทั้งๆที่ตอนพูดตอนนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นโทเห็นได้ชัดคือเราชอบตั้งฉายาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเราไม่รู้ว่าสิ่งนั้นแหละที่การตั้งฉายาให้เขาคือเราไปเห็นสิ่งไหนของเขาที่มันด้อยหรืออะไรเราอยากจะเอามาเป็นเรื่องล้อเล่นอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งตอนนั้นคืออ่ะคุณตั้งให้ฉันฉันตั้งให้คุณคือเราคิดว่ามันไม่ใช่การบูลลี่เนาะยังไม่รู้ด้วยซ้ำเลยว่าตอนนั้นบูลลี่คืออะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งการพูดคำพูดไปงั้นคือมันทำให้บุคคลตรงข้ามอะค่ะรู้สึกแบบด้อยค่าบางทีเขาก็รู้สึกแบบโกรธอะไรเงี้ยแล้วเราก็จะแบบเออที่เราพูดไปมันมันไปทำลายจิตใจเขา
อ๋อ
มากๆด้วยตอนนั้นนะ
คือตอนนั้นก็แบบเราเป็นผู้บูลลี่เองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็เราก็โดนกลับมาเหมือนกันซึ่งเราไม่รู้ว่าโอ้มันเป็นสิ่งที่มันไม่ควรทำด้วยซ้ำอย่างเงี้ยค่ะครูเห็นมี
อ๋อ
cyberbullying เนาะมันจะเป็นลงโซเชียลเรานี่แหละค่ะเป็นการลงโซเชียลเราก็คือโพสต์ทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นใน Facebook ส่วนมากจะเห็นใน Facebook ค่ะ
อ๋อ ใช่ค่ะ
ใช่
ครูแบมโดนมายังไงคะทางทางไซเบอร์
ค่ะทางไซเบอร์ของครูแบมนะคะก็คือ ตอนนั้นก็มีปัญหากันกับเพื่อนบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
คือเขาก็จะเอาไปโพสต์แล้วก็จะว่าเขาเรียกว่าพูดพูดไม่ดีอะเนาะเป็นคำพูดที่ไม่ดีลงในแบบโซเชียลเลยอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าตอนนั้นคือครูก็ไม่ได้ตอบโต้อะไร ก็คือเป็นการแบบว่าจะเป็นเพื่อนของเพื่อนที่แบบว่าเขาปะทะกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็เป็นผู้เห็นด้วยใช่ประมาณนี้ค่ะ ก็มีปัญหากันตอนนั้น
เราใช้วิธีการป้องกันตัวเองโดยการเพิกเฉยนะคะตอนนั้น
ใช่ค่ะ เพราะตอนนั้นคือครูแบบว่าจะไม่สนใจ เพราะว่าคือมัน
อื ม
แล้วก็อีกอย่างคือครูเข้าปรึกษาคุณครูเขาด้วยค่ะ
อ๋อ
กลัวมันจะบานปลายไปกว่านี้โอเคค่ะ ทีนี้จะเป็นการบูลลี่ทางร่างกาย อันนี้ครูจะโดนกับตัวนะคะ ก็คือที่เขาบอกว่าเป็น physical bullying เนาะค่ะ เป็นการแบบว่ากลั่นแกล้งที่เห็นได้ชัดเลยคือมันรวมไปถึงแบบว่าการที่เราตบตีต่อยแต่ครูไม่ถึงขั้นนั้น ของครูจะเป็นขั้นที่แบบอ่ะเริ่มเอาของไปซ่อนและอะไรเงี้ยหายไปเป็นครึ่งวันโทรศัพท์เราเครื่องนึงอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะ
ก็แบบเขาก็ไปซ่อนแล้วคนที่ทำอ่ะเขาก็ลืมอะไรเงี้ย
มันลืมเองอ๋อ
ลืมของของของเราไปเลยอะไรเงี้ยแล้วก็เออตอนนั้นเราก็เรียกได้ว่าเรียกว่าโมโหมากเลยแหละค่ะโกรธมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนั้นก็คือแบบอ่ะอย่างน้อยๆของเรามันก็ไม่หายอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เอามาคืนก็ถือว่าอ่ะแล้วตอนนั้นครูก็ไม่รู้จักด้วยนะว่าเออที่เขาเป็นการแบบบูลลี่ไม่ใช่บูลลี่หรอกเป็นการแบบมันไม่ถูกต้องแล้วนะอะไรเงี้ยแต่แค่รู้สึกว่าเอ้ยมันมันไม่น่าแบบทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ แบบ เราก็แบบ รู้สึกเสียใจเนาะแอบเสียใจไว้
ใช่ค่ะทางสังคมนะคะก็คืออย่างเรียกว่าเราเป็นกลุ่มอะเนาะอยู่กันเป็นสังคมเนาะเป็นหมู่มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะทางสังคมครูแบมจะยังไม่ได้โดนกับตัว
ใช่ อืม
แต่ที่เห็นคือครูแบมจะเห็นมากกว่าอ่าจะเป็นการเห็นจากผู้อื่นก็คือเขาจะเขาเรียกว่าอะไรนะคะจะเป็นสังคมนั้นคนหมู่มากเนาะกีดกันหรือว่าดันคนที่แบบว่าเขาไม่เข้าพวกบ้างอะไรบ้างในความคิดของเขา
อาจจะแตกต่างด้านเรื่องสีผิวเรื่อง
อาแบบนั้นก็มีค่ะก็เจอเหมือนกันเรื่องสีผิวนี้ก็เจอเพราะว่าก็เคยพบเจอมาอยู่ในสังคมเราเออก็จะมีการแบบแบ่งแบ่งชนชั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ยังมีบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
อืม วัยมัธยมนะคะ ก็จะมีการแบ่งชนชั้นซะส่วนใหญ่นะคะ แบบคนนี้เอ๊ะสีผิวไม่เข้ากับเราเลยก็แบบปลีกตัวออกห่าง
อืม ใช
แบบให้เพื่อนไม่คุยด้วยเนาะส่วนใหญ่ค่ะสำหรับคุณครูนะคะ
่ ใช่
คุณครูคิดว่าการบูลลี่ทั้งสี่แบบของคุณเนี่ย คุณครูว่าอันไหนมันร้ายแรงที่สุดคะ
โอ้โฮถ้าให้เลือกก็คือพูดง่ายๆคือมันร้ายแรงทั้งทั้งหมดอะค่ะแต่อันร้ายแรงที่สุดคือว่าเป็นร่างกายมากกว่าเป็นการแบบว่าทำร้ายร่างกายกันอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า
อืม
เอ่อมันบางทีมันก็อาจจะสามารถฆ่าชีวิตคนคนนั้นไปได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนั้นคุณครูได้มีปรึกษาใครบ้างไหมคะว่าแบบเออเจอปัญหาเนี้ยปรึกษาใครดีไหมนะทำให้เราผ่านไปได้อะไรแบบเนี้ยค่ะ
มี มีค่ะคุณครูก็เข้าพ่อกับแม่เลย <laughs> คือคนที่เออเราเราปรึกษาเราไว้ใจเขารักเขาที่สุดก็คือผู้ปกครองพ่อกับแม่
อ๋อ เขาก็รับฟังเราใช่ไหมคะ
รับฟังค่ะรับฟัง
โอ้ครอบครัวก็เป็นส่วนหนึ่งของการทำให้เราผ่านไปได้เหมือนกันนะคะ และสุดท้ายนี้นะคะ อยากให้คุณครูนะคะ ช่วยแชร์วิธีการรับมือของคุณพี่ๆน้องๆได้ฟัง แล้วก็เตือนใจตัวเองว่าเราต้องผ่านไปให้ได้อะไรแบบนี้ค่ะ
โอเคค่ะ อย่างแรกเลยเนี่ยไม่สนับสนุนความรุนแรง ก็คือเราเนี่ยไม่ต้องไปตอบโต้เขาด้วยความรุนแรงอะไรเงี้ย เพราะว่าปัญหามันยิ่งจะบานปลายขึ้นไปใช่ไหมคะ ถ้าเกิดเราแบบพลั้งมือหรือว่าเราคิดเราจะทำอย่างเงี้ย อยากให้แบบตั้งสติดูก่อนอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่จะแบบระงับความรุนแรงตรงนั้นไว้ อย่างที่สองมานะคะ คือสำคัญมากคือเอ่อเราต้องแบบเรียกว่าดึงสติเราก่อนง่ายก็คือเราแบบสงบนิ่งก่อนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พยายามอย่าด้อยค่าตัวเอง อย่าไปรู้สึกอ่อนแออย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าคนที่มาบูลลี่เราเนี่ย เขาต้องการที่จะกดเราถูกไหมคะ ต้องการที่จะแบบทำให้เรารู้สึกอับอายที่สุดอย่างเงี้ย ถ้าเราแบบไม่ตอบโต้เขาสงบนิ่งแล้วก็มีความแบบแข็งแรงหรือว่าแข็งแกร่งในจิตใจเราเงี้ยค่ะ เพื่อที่จะทำให้คนกลุ่มนั้นอ่ะเขาไม่รู้สึกว่าเขาสามารถกดเราได้แล้วเขาก็จะหยุดไปเองประมาณนี้ค่ะ
อืม
หรือว่าถ้าเกิดทางไซเบอร์ใช่ไหมคะเดี๋ยวนี้มันเยอะมากเลยเนาะใน Twitter ใน Facebook Instagram ต่างๆที่เป็นแพลตฟอร์มอย่างเงี้ยค่ะ
ช่วงนี้ทำอะไรไม่ได้เลยค่ะทวิตเตอร์นี้ฉ่ำมาก
ใช่ คุณแนะนำเลยนะคะ อย่างแรกเลยคือบล็อก
อ๋อ
ให้บล็อกเลย บล็อกก่อนเลย เพราะการบล็อกก็คือเขาเรียกว่าป้องกันตัวเราอะค่ะ ก็บล็อกไว้เลยแล้วเราก็จบแค่นั้นเลย แต่ถ้าเกิดมันเรียกได้ว่ามันบานปลายขึ้นไปแบบมากกว่านั้น คือครูอยากให้ถึงขั้นรุนแรงอะค่ะ เก็บหลักฐานไว้เลย
อืมแจ้งความเลยใช่ไหมคะ
อืม ใช่ แต่เราต้องแบบเก็บหลักฐานให้ละเอียดมากที่สุด ให้แบบทั้งป้องกันตัวเรา แล้วพูดง่ายๆก็ป้องกันตัวเขาด้วยค่ะ ก็เก็บหลักฐานไว้ ถ้าเกิดมันถึงขั้นนั้นก็สามารถดำเนินคดีได้
อาถือว่าเป็นวิธีการรับมือที่ดีมากเลยนะคะอันนี้ก็อยากให้คุณครูแบบนะคะให้กำลังใจน้องๆนะคะที่อาจจะแบบโดดเดี่ยวอยู่ตัวคนเดียวอาจจะแบบมาโรงเรียนไปโรงเรียนใหม่ไม่มีเพื่อนอะไรแบบนี้อะค่ะอยากจะฝากครูแบมให้กำลังใจน้องๆให้ผ่านไปได้อะไรแบบนี้ค่ะ
ใช่ อืม อืม โอเคค่ะกำลังใจครูก็มีให้เลยนะคะ ก็คือตอนนี้ก็คือถ้าเกิดเราอยากมีที่พึ่ง อย่างแรกอยากให้พึ่งครอบครัวก่อน ก็คือคนที่อยู่ใกล้เราที่สุด ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ก็ได้ พี่ป้าน้าอา พี่สาวอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเราตัวคนเดียวจริงๆ เราลองอยากให้มองตัวเองเยอะๆค่ะ แล้วก็รักตัวเองก็ได้ ก็คือ self love ก็คือรักตัวเองให้มากๆเลยอย่างเงี้ย รักไม่พอก็ต้องรักให้ถูกวิธีด้วย แล้วก็อยากให้กำลังใจใครที่กำลังรู้สึกโดดเดี่ยวหรือเหงาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากจะให้เราเนี่ยเรียกได้ว่ารักตัวเองอย่างนี้เลย แค่นั้นเลยค่ะ ทุกอย่างก็จะดีขึ้นเองค่ะ ครูคือจะคิดตลอดว่าเราเนี่ยไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว อ่า เวลาเราโดนบูลลี่หรือด้อยค่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรายังมีพ่อแม่เนาะ เพื่อนที่รักเรา แล้วก็มีครอบครัวนี่แหละค่ะ สำคัญที่สุดที่ครูจะมองหาเขาตลอดก็คือนี่แหละ คือเขาจะเป็นเสาหลักให้เรา แล้วก็เวลามีปัญหาอะไรสามารถปรึกษาเขาได้เลย
อืมแล้วยังมีแอปพลิเคชันของพวกเราด้วยใช่ไหมคะครูแบม
อ๋อ ใช่ค่ะ
ใครนะคะที่ไม่มีเพื่อนจะคุยหรือว่าไม่รู้จะไปคุยกับใครดียังสามารถมาคุยกับพวกเราได้นะคะที่แอปพลิเคชัน Heal ใจค่ะก็หนูก็มีอีกคำถามหนึ่งนะคะว่าในฐานะคุณครูนะคะเวลาลูกศิษย์ของเรานะคะนั้นเจอการบูลลี่กันหรือว่ามีการกลั่นแกล้งกันในห้องเรียนแบบนี้คุณครูมีวิธีการช่วยเขายังไงหรือว่ารับมือยังไงคะ
ค่ะ สำหรับครูนะคะก็คือ ถ้าเกิดมีปัญหาเกิดขึ้นในชั้นเรียนนะคะ ก็คืออย่างแรกเลยที่ครูสามารถทำได้คือการที่จะสอนทักษะชีวิตให้กับเขาจริงๆนะคะ ให้เขารู้จักใส่ใจคนอื่น แล้วก็รู้จักตัวเองด้วย ก็คือเป็นการเอาใจเขามาใส่ใจเรา อยากให้เขาเข้าใจในจุดนั้นมากๆว่าเขาควรจะทำแบบไหนอยู่ในบริบทไหน
อืม
สำคัญเลยคือครูเนี่ยต้องมีส่วนร่วมในการสอดคล้องหรือว่าส่วนร่วมในการดูแลนักเรียนของเราอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าเด็กที่มีแนวโน้มที่จะถูกกลั่นแกล้งก็ดี หรือว่าเด็กที่มีแนวโน้มที่จะไปบูลลี่เขา
อืม
คืออย่างน้อยๆคือเราสามารถแบบว่าป้องกันก่อนที่ปัญหานั้นมันจะเกิดขึ้นได้ เพราะเราก็ต้องรู้จักกับเด็กเราอยู่แล้วด้วยค่ะ
อื ม ต้องมีการแบบพูดคุยกันบ้างใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อย่างง่ายก็คือสอนเลยค่ะ คำว่าสอนนี่คือขึ้นอันดับหนึ่งเลยก็คือสอนให้เขาเข้าใจถึงบทบาทของเพื่อนในชั้นเรียน แล้วก็ที่ต้องช่วยเหลือกันเป็นกำลังใจให้กัน แล้วก็เพื่อนเนี่ยก็สามารถที่จะไปปลอบใจคนที่ถูกบูลลี่ก็ได้ไม่ซ้ำเติมเขาอะไรเงี้ยคือสอนให้เขารู้จักสิ่งนี้เป็นสำคัญค่ะ
ก็ feel แบบว่าแล้วก็เข้าทางตัวนักเรียนบ้างคนที่โดนปัญหาเองบ้างกับเข้าทางเพื่อน
ใช่ค่ะ ก็จะสามารถโยงไปถึงผู้ปกครองได้ด้วยนะคะ เพราะว่า
อืม
ผู้ปกครองก็คือเป็นส่วนสำคัญที่จะเขาเรียกว่าดูแลเด็กมากกว่าเราก็คือเขาใกล้ชิดสุดๆอะค่ะ สามารถแจ้งทางผู้ปกครองให้ทราบว่ามีเรื่องอะไรบ้างเกิดขึ้นอย่างไรบ้างเพื่อจะร่วมกันแก้ไขปัญหา
อ่า
แบบเนี้ยค่ะ ใช่ค่ะ
ก็มีการเข้าทางตัวเด็กที่โดนจริงๆกับเข้าทางเพื่อนน้องแล้วเข้าทางผู้ปกครองเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ขอขอบคุณครูแบมนะคะที่มาให้ความรู้เล็กๆน้อยๆแล้วก็แชร์วิธีการรับมือค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
Heal Jai Podcast Heal the World by the Voice Presented by sakolrajletsgonobully.